สวัสดีครับพวกผม TE4M นะครับวันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการดาวน์โหลดแอปลงบน iPhone ในแผ่นของคุณนะครับโดยไม่ใช้ App Store นะครับวิธีนี้ใช้สำหรับการดาวน์โหลดแอปที่ไม่ได้อยู่ใน App Store นะครับอย่างเช่นแอปที่ใช้ในการ เจลเบรค หรือแอปพวก Emulator นะครับในการเอาไว้เล่นเกม Emulator นะครับหรือว่าแอปต่างๆนั่นแหละครับซึ่งวันนี้นะครับผมจะมาสอนการติดตั้ง Altstore นะครับซึ่งจริงๆผมเคยสอนไปแล้วแหละนะครับซึ่งมันก็ประมาณ2ปีที่แล้วนะครับซึ่งวิธีการต่างๆมันก็มีการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยนะครับแล้วก็แอปก็ได้รับการอัปเดตแล้วนะครับโอเคครับก็มาเริ่มกันเลยนะครับซึ่งวิธีนี้นะครับจะต้องใช้ Windows PC นะครับซึ่งวิธี Mac ก็มีนะครับแต่ว่าวันนี้ผมจะมาสอนสำหรับของ Windows นะครับก็ลิงก์ทั้งหมดนะครับผมจะทิ้งไว้ใน description เรียบร้อยแล้วนะครับก็เรามาเริ่มกับเว็บแรกเลยนะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับเราจะมาดาวน์โหลด iTunes แล้วก็ iCloud กันนะครับผมถ้าเกิดใครมีแล้วนะครับสามารถข้ามไปได้นะครับแต่ว่า iCloud กับ iTunes นะครับจะต้องเป็นของ Windows เท่านั้นนะครับโหลดใน Microsoft Store นะครับอาจจะใช้ไม่ได้นะครับดังนั้นถ้ามีแล้วอาจจะลองลบติดตั้งใหม่นะครับเป็น 2 ตัวนี้นะครับในเว็บนี้เลยนะครับใครมี Windows 64 บิตก็กด 64 บิตด้านบนตรงนี้นะครับในตัว iTunes แล้วก็ ของ iCloud นะครับสามารถที่จะกดดาวน์โหลดได้เลยนะครับ นี่ครับ แล้วกดดาวน์โหลดมันก็จะนะครับดาวน์โหลดให้แล้วก็คุณก็แค่กดติดตั้งนะครับได้เลยนะครับผมจะไม่สอนวิธีการติดตั้งนะครับต่อไปนะครับ WinRAR นะครับ จะต้องใช้ในการแตกไฟล์นะครับถ้าใครยังไม่มีก็ให้ดาวน์โหลดนะครับลิงก์ที่2นี้นะครับผมจะใส่ลงไปก็นี่ครับสามารถดาวน์โหลดตัวด้านบนได้เลยนะครับ64 บิตสำหรับ Windows 64 บิตนะครับ32 บิตก็32 บิตนะครับกด แล้วก็เช่นกันครับ ดาวน์โหลดติดตั้งได้เลยนะครับโอเคเรามาในลิงก์หลักกันเลยนะครับ ก็ลิงก์นี้คือลิงก์ของ Altstore นะครับเดี๋ยวเราจะไปดาวน์โหลดกันนะครับก็เลื่อนมานะครับด้านล่างของเว็บไซต์นะครับ จะเจอคำว่า Alt Server Download นะครับ Windows นะครับกดดาวน์โหลดไปเลยนะครับ โอเคเมื่อคุณดาวน์โหลดมาแล้วนะครับก็จะเป็นไฟล์ .zip นะครับซึ่งให้คุณทำการแตกไฟล์ก่อนนะครับโดยการเข้าไปที่ไฟล์นี้นะครับคลิกขวาแล้วก็ extract นะครับหรือแตกไฟล์มาตรงนี้นะครับจริงๆก็สามารถกดเปิดได้เลยนะครับเมื่อแตกไฟล์มาแล้วนะครับก็จะได้ไฟล์2อันนี้นะครับวิธีการติดตั้งก็คือกด setup.exe นะครับกด next ไปเลยนะครับ next next แล้วก็รอติดตั้งนะครับเสร็จแล้วก็กด close ได้เลยนะครับโอเคแค่นี้นะครับคุณติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับก็เพื่อความชัวร์นะครับเดี๋ยวเราจะเข้ามาเช็คตรงนี้กันก่อนนะครับด้านขวาตรงนี้นะครับถ้าเกิดคุณติดตั้ง iCloud ถูกต้องนะครับมันก็จะมีไอคอนอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็ถ้าใครมีปัญหานะครับในขั้นตอนต่อๆไปนะครับก็ให้เช็ค iCloud ดีๆนะครับว่าคุณติดตั้งแล้วยังคุณล็อกอินหรือเปล่านะครับส่วนตัวผมตรงนี้ผมไม่ได้ล็อกอินนะครับแต่ผมสามารถที่จะใช้ได้นะครับถ้าใครใช้ไม่ได้ติดปัญหาอะไรก็ลองล็อกอินตัว iCloud ดูนะครับ โอเค เรามาต่อกันที่ iTunes นะครับ เมื่อคุณดาวน์โหลดติดตั้ง iTunes มาแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็ขั้นตอนต่อไปนะครับ ก็ให้เชื่อมต่อนะครับ iPhone ในแผ่นของคุณเข้ากับคอมพิวเตอร์นะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้เชื่อมต่อ iPhone ของผมเข้าคอมพิวเตอร์เรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าเกิดใครเพิ่งเชื่อมต่อครั้งแรกนะครับ มันก็อาจจะขึ้นให้กด trust หรือกดเชื่อถือใน iPhone นะครับ ก็ให้กดให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ในหน้า iTunes ก็จะขึ้นแบบนี้นะครับ เป็นไอคอนเล็กๆนะครับ เป็นรูปiPhone ของคุณนะครับ กดเข้าไปครับนะครับ เมื่อเลื่อนลงมานะครับ ผมแนะนำนะครับว่าเมื่อเชื่อมต่อแล้วนะครับ อันนี้ก็คือเป็นการ confirm ว่ามันเชื่อมต่อแล้วใช่ไหมครับ แต่ว่าเราสามารถที่จะมากดที่ตัวเลือกตรงนี้นะครับ เลื่อนลงมานิดนึงนะครับ ก็จะเจอคำว่าเชื่อมข้อมูล iPhone นี้ผ่าน Wi-Fi นะครับ เรากดเสร็จสิ้นแล้วก็กดปรับใช้ไปเลยนะครับ วิธีนี้นะครับจะทำให้คุณลงแอปนะครับ โดยที่ไม่ต้องเชื่อมต่อกับคอมพิวเตอร์ของคุณตลอดเวลานะครับ หรือไม่ต้องเชื่อมต่ออีกเลยนะครับ มันจะทำผ่าน Wi-Fi ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะถอดสายให้ดูนะครับ โอเคนะครับ จากที่เห็นนะครับ ตอนนี้ผมได้ถอดสายไปแล้วนะครับ แต่ว่าก็ยังมี iPhone ของผมขึ้นโชว์อยู่ตรงนี้นะครับ ก็ถือว่าก็เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมเราปิดไปได้เลยนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเปิด Alt Server เพื่อติดตั้ง Altstore นะครับ ลงบน iPhone กันนะครับ เข้าไปที่ปุ่ม Start นะครับ แล้วก็ Search ว่า Alt Server นะครับ เมื่อเจอแล้วนะครับ กดเปิดได้เลยนะครับ เมื่อเปิดขึ้นมาแล้วนะครับ มันก็จะอยู่ด้านขวาล่างตรงนี้นะครับ ผมก็ ถ้าไม่เห็นตรงนี้นะครับ ก็กดโชว์ขึ้นมานะครับ มันก็จะขึ้นเป็นไอคอนแบบนี้นะครับผม เมื่อเห็นไอคอนแล้วครับ กดคลิกซ้ายได้เลยนะครับ แล้วก็เข้าไปที่ install Altstore นะครับ ก็ แบบนี้นะครับ มันก็จะขึ้นเครื่องของคุณที่เชื่อมต่อนะครับ อันนี้ก็เชื่อมต่อผ่าน Wi-Fi ใช่ไหมครับ ก็มันก็จะขึ้นแบบนี้นะครับ ถ้าใครเชื่อมต่อผ่านสาย มันก็จะขึ้นแบบนี้เหมือนกันนะครับ ก็กดคลิกซ้ายได้เลยนะครับ จากนั้นมันก็จะให้คุณใส่ Apple ID แล้วก็ Password นะครับ เมื่อพิมพ์เสร็จแล้วนะครับ ก็ให้กด install ไปเลย โอเคนะครับ เมื่อคุณใส่ Apple ID เสร็จนะครับ มันก็ นะครับติดตั้งให้ อันนี้ของผมก็คือผ่าน Wi-Fi ได้เลยนะครับ ก็จะมีโน้ตนิดนึงนะครับ ถ้าใครมีปัญหาตรง Apple ID เมื่อกี้นะครับ แนะนำให้สมัครใหม่เลยนะครับ จะได้จบปัญหานะครับ แล้วก็ มันก็จะติดตั้งได้แบบนี้นะครับ โอเคครับ ตอนนี้ถ้าคุณพยายามที่จะเปิดแอปนะครับ มันก็ยังไม่สามารถที่จะเปิดได้นะครับ 1 ก็คือให้ไปเชื่อถือ Developer นะครับ ในตั้งค่า แล้วอันที่ 2 คือให้เข้าไปเปิด Developer Mode นะครับ หรือโหมดผู้พัฒนานะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูกันนะครับ ก็อันดับแรกนะครับให้เข้าไปที่ตั้งค่าเลยครับ เมื่อเข้ามาที่ตั้งค่าแล้วนะครับ เข้าไปที่ General นะครับ หรือทั่วไปนะครับ เลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ ก็จะเจอ VPN นะครับ นี่ครับ VPN and Device Management ตรงนี้นะครับ กดเข้าไปนะครับ ก็จะขึ้นเป็น Apple ID Email ของคุณเลยนะครับ กดเข้าไปแล้วก็กด trust นะครับหรือกดเชื่อ แล้วกด trust อีกรอบนะครับ โอเค อันนี้ยังไม่เสร็จนะครับ เมื่อคุณมาเปิดแอปนะครับ มันต้องการ developer mode นะครับ หรือว่าโหมดผู้พัฒนานะครับ เหมือนเดิมนะครับผม เราเข้ามาตั้งค่านะครับ แล้วเลื่อนลงมานะครับ อันนี้เราจะเข้ามาที่ privacy and security นะครับ นี่ครับ ล่างแบตเตอรี่นะครับ เลื่อนลงมาด้านล่างครับ คุณจะเจอกับ developer mode นะครับ นี่นะครับ มัน off อยู่นะครับ กดเปิดได้เลยนะครับ เมื่อคุณกดเปิดนะครับ มันจะบอกให้คุณ restart เครื่องนะครับ ดังนั้นก็กด restart ไปเลยนะครับ เมื่อเปิดเครื่องเข้ามาครั้งแรกนะครับ หลังจากที่คุณ restart ไปนะครับ มันก็จะให้คุณยืนยันอีกครั้งในการกดเปิดนะครับ ให้กด turn on นะครับ หรือเปิดแล้วก็ใส่รหัสให้เรียบร้อยนะครับ โอเคนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นเราก็สามารถที่จะเปิดตัวโปรแกรมได้เลยนะครับ โอเคนะครับ เราก็เข้ามาในแอปแล้วนะครับ เราก็นี่ครับ เปิดได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ซึ่งตัว Altstore นะครับ เป็นแอปที่เอาไว้ติดตั้งแอปอีกทีหนึ่งนะครับ ซึ่งวิธีที่จะติดตั้งนะครับ ก็ให้มาดูนะครับตรง My App นะครับผมด้านล่างครับ อย่างแรกเลยคุณจะเห็น Altstore นะครับ มีเวลา 7 วันนะครับ ก็คือเป็นตัว Certificate ฟรีทั่วไปนะครับ ของทุกคนจะขึ้น 7 วันนะครับ ยกเว้นว่าเราเป็น Developer นั่นเองนะครับ ซึ่งวิธีการที่จะดาวน์โหลดแอป หรือว่าติดตั้งแอปนะครับ ก็วิธีดาวน์โหลดเนี่ย เราอาจจะต้องไปดาวน์โหลดไฟล์ IPA มาเองนะครับ จากเว็บไหนก็ได้นะครับ ซึ่งเมื่อโหลดมาแล้วนะครับ ให้กดบวกด้านบนซ้ายนะครับ แล้วก็เลือกแอปเลยนะครับ อันนี้ผมจะลองติดตั้ง PPSSPP นะครับ เป็นตัว PlayStation Emulator นะครับ เมื่อเราเลือกตัวไฟล์ IPA แล้วนะครับ เพื่อที่จะติดตั้งนะครับ เราก็ให้มันจะขึ้นมาให้เราใส่ตัว Apple ID เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ใส่เหมือนเดิมได้เลยนะครับ โอเคนะครับผมเมื่อคุณใส่แล้วเรียบร้อยแล้ว มันก็จะขึ้นมาแบบนี้นะครับ กด Got it ด้านล่างไปนะครับ จากนั้นแอปก็จะทำการติดตั้งเลยนะครับ โอเคครับ ติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาเปิดกันดูนะครับ นี่ครับ เปิดแอปได้นะครับ ไม่มีปัญหาเลยนะครับผม ก็ถ้าใครสนใจนะครับแอป PPSSPP นะครับที่เอาไว้เล่นเกม PlayStation นะครับ เป็นพวกแอป Emulator ต่างๆนะครับ ในอนาคตเดี๋ยวผมจะทำคลิปเกี่ยวกับตัวนี้นะครับ อันนี้อาจจะเป็นคำถามที่ทุกคนสงสัยนะครับ คือหลังจาก 7 วันแล้วเราทำยังไงนะครับ หลังจาก 7 วันแล้วให้เราเปิดตัว Alt Server นะครับบนคอมพิวเตอร์ของเราเหมือนเดิมนะครับ ถ้าเกิดคุณทำตามผม คือเราไม่ต้องต่อสายแล้วนะครับ ผมทำผ่าน Wi-Fi ได้เลย ดังนั้นเมื่อ Alt Server ของคุณเปิดอยู่บนคอมพิวเตอร์นะครับ เราสามารถกด refresh ได้เลยนะครับ แอปมันก็จะทำการ refresh นะครับ จากหมดนะครับ หรือว่า 1 วัน 2 วันนะครับ กลับมาเป็น 7 วันเหมือนเดิม แบบนี้เลยนะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับ ถ้าคุณพยายามที่จะ refresh แอปนะครับ หรือว่าติดตั้งแอปแล้วมันไม่สามารถทำได้นะครับ มัน fail แบบนี้ แสดงว่าคุณยังไม่ได้เปิด Alt Server บน PC ของคุณนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ทุกๆครั้งถ้าเกิดจะลงแอป หรือว่า refresh แอปนะครับ ให้เปิด Alt Server บน PC ของคุณด้วยนะครับผม ก็ถ้าใครสนใจวิธีการโหลดแอป PPSSPP นะครับ แล้วก็วิธีการเล่นเกมบนแอปนี้นะครับ ก็เดี๋ยวอย่าลืมคอมเมนต์กันมานะครับ ผมจะเอาไปทำคลิปในอนาคตนะครับ ซึ่งสำหรับวันนี้นะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe นะครับ ผมก็สำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ